ค่ะเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ กรณีสร้างศาลาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวค่ะจำนวน สิบห้า หลังนะคะ มูลค่า แปดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ ที่อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี เพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันค่ะ บรรยากาศณที่เทศบาลตำบลปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะคะ จากกรณีที่เกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ประเด็นสร้างศาลาไว้ใกล้พื้นที่หาดปะนาเระอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะคะ เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยว แปดจุดเก้า ล้านบาทประกอบด้วยค่าใช้จ่ายในการปรับพื้นที่ ห้าจุดเก้า ล้านบาท และสร้างศาลาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวงบประมาณหลังละ สองแสน บาทค่ะจำนวน สิบห้า หลังรวม สาม ล้านบาท เพื่อก่อสร้างเรียบ เมื่อก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการล้อมรั้วรอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ระยะเวลาผ่านมา สอง ปี พบว่าไม่มีนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านเข้าไปใช้งาน จึงเป็นข้อสงสัยข้อสังเกตว่าหน่วยงานภาครัฐไม่เปิดให้บริการหรือชาวบ้านบริเวณนั้น รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวไม่ได้มีความประสงค์ที่จะเข้าไปพักผ่อนในศาลาบริการนักท่องเที่ยวในศาลาทั้ง สิบห้า หลังหรือไม่นั้น
ทางด้านนายฮาซัน ดอเลาะ นายกเทศมนตรีตำบลปานาเระค่ะ ก็เปิดเผยว่าศาลาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่หาดปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีจำนวน สิบห้า หลังของเทศบาลนั้นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ค่ะ เข้ามาตรวจสอบการดำเนินงานทางด้านเอกสารวงเงินงบประมาณ ตลอดจนการดำเนินงานการก่อสร้างทุกอย่างแล้ว และอยู่ในแผนของเทศบาลที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมให้เป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวสำหรับการล้อมรั้วลวดตาข่ายนะคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสรอบพื้นที่ศาลา ซึ่งมีช่องทางให้รถยนต์สามารถผ่านเข้าออกได้ตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านบริเวณนั้นหรือนักท่องเที่ยวก็สามารถใช้บริการได้ โดยสาเหตุหลักในการล้อมรั้วค่ะ เนื่องจากพื้นที่บริเวณโดยรอบ ได้มีการเพาะชำต้นสนอ่อนเพื่อเตรียมไว้ปลูกบริเวณชายหาดปานาเระ จะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านค่ะ เช่นแพะ วัว ม้า เป็นจำนวนมากเข้ามากินหญ้า หรืออื่นๆบริเวณนั้นหมดเลยค่ะ ทางเทศบาลตำบลปานาเระก็ได้นำรถบรรทุกน้ำนะคะ ไปรดน้ำและทำความสะอาดบริเวณศาลาอย่างต่อเนื่อง สถานที่แห่งนี้มิได้เป็นที่ต้องห้ามแต่อย่างใด นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านสามารถเข้าใช้บริการหรือว่าใช้งานได้ตามปกติ พร้อมทั้งเทศบาลนะคะได้จัดสรรเจ้าหน้าที่ไปดูแลสถานที่อำนวยความสะดวกแก่บุคคลทั่วไปที่จะเข้าใช้บริการด้วย แล้วก็ขอนะคะ ขออย่าอยากขอความร่วมมือทางนักท่องเที่ยว แล้วก็ชาวบ้านค่ะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ทรัพย์สินสาธารณะที่มาจากภาษีของประชาชนทุกคน เราทุกคนต้องช่วยกันดูแล รวมถึงเทศบาลก็จะมีการผลักดันให้พื้นที่นี้เป็นโมเดลแห่งการท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีต่อไป